ตะโกน <coughs> ยัง
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับเจอกับผมอีกหนึ่งทริปวันนี้พามาข้างทาง นะครับพามาข้างทางก็เดี๋ยวจะเอารถยนต์ไปจอดแล้วก็มอเตอร์ไซค์วิ่งข้างทางก็จะเป็นเลาะคลองนะครับแล้วก็หมายนานะครับแองตามนาหรือว่าคลองข้างนานะครับวันนี้ก็จะเอาออก้าชิปมาตีนะครับกับยางดำน้ำ sub action นะครับก็เล่นได้ทั้งผิวน้ำแล้วก็ใต้น้ำนะครับ วันนี้ก็คันที่ผมเลือกใช้ก็เป็น North Coast Argon นะครับตัวนี้ยาว6ฟุต8นะครับ weight อยู่ที่54นะครับตัวนี้นะครับพัน X Cross ครึ่งคันนะครับกาไฟพันอยู่ที่30และ36นะครับตัวนี้นะครับพัน2เบอร์เพื่อจะpower lift ดีขึ้นแล้วก็ action คันเวลาส่งเหยื่อได้ดีขึ้นนะครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นไกด์10ตัวเหมือนกันเป็น micro guide เป็นฟูจิซิลิคอนนะครับช่วยในเรื่องของ การระบายความร้อนของสายประมาณ 50% เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นฟูจิซิลิคอน micro guide นะครับตัวนี้จะเล็กหน่อย นะครับเหตุผลคันที่ยาว6ฟุต8เวลาเราส่งเหยื่อนะครับแล้วก็วางเหยื่อได้แม่นไกลด้วยแล้วแม่นนะครับวันนี้รอกที่ถามกันมาเยอะมากครับก็เป็น Fishtek Cobra นะครับที่ใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ pinion gear นะครับ pinion gear กับเฟืองขับนะครับเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ตัวหนอนเนี่ยเป็นสเลดนะครับแล้วก็เป็น ไม่ใช่ตัวหนอนเป็นสเลดนะครับขอโทษทีครับ เฟือง ใช่เขาควายนะครับเขาควายเป็นสเลดนะครับเฟืองตัวหนอนเนี่ยเป็นทองเหลืองชุบสเลดนะครับตัวนี้เป็นหน่วงระบบเดียวนะครับเป็นหน่วงระบบเดียวนะฮะ เป็นหน่วงระบบเดียวนะครับนี่เป็นแม่เหล็ก10ตัว นะครับดูดกับแกน spool นะครับตัวนี้ครับดูดจากจุดแกน spool เพื่อเวลาตีนะครับเวลาตียืด คุมเขาเรียกว่าคุมสายคุมรอกได้อยู่นะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะตีให้ดูครับความไกลของมันนะฮะสายเดี๋ยวดูนะครับดูการตีนะครับดูการตีนะผมจะส่งไปนู่นเลยครับเดี๋ยวดูนะฮะดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ต้องมีถึง60 เมตรครับตรงนี้ เห็นไหมครับดูสายที่ spool นะฮะ เห็นไหมครับดูสายที่ spool นะครับเกือบหมดเลยนะฮะเกือบหมดเลยนะฮะ ไกลมากครับตัวนี้ เนี่ยครับคือข้อดีของมันก็คือเป็น10 ball bearing ก็คือลูกปืน casing จะเป็น MMD จาก Japan อยู่นะครับตัวนี้นะครับ สายก็ที่ใช้วันนี้เป็น อาร์มันโด้ PE 1.5 นะครับเป็นสายตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับเอาไว้ตีปลาช่อนเลยนะครับนะคนไหนที่สนใจก็ทางลองถามตามร้านค้าได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ Fishtek Cobra จะมาประมาณปลายเดือน กุมภานี้นะครับเจอกันนะครับโอเคเดี๋ยวจะนะหาพูดมากขายแต่ของโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่าความมันวันนี้ครับข้างทางนะครับหมายนาหมายคลองมันจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนไปชมกันครับออก้าชิปกบยางดำน้ำ3 action ซื้อเลยไม่ต้องรอ ที่หายใจน้อยน่าจะมีปลาตรงนี้ นี่ครับโดนเลยครับไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลย ที่หายใจมันน้อยครับหมายเป็นคลองข้างนา เห็นไหมครับสีแดง ผมใช้ผิวน้ำครับคือ เนี่ยครับหมายที่มันเป็นคลองแบบนี้ลองถ่ายหมายดิ ถ่ายหมายก่อน เนี่ยครับ คือปลาเนี่ย พอ คือปลาเนี่ยมันจะมีพื้นที่หายใจที่น้อยครับมันก็จะหาปล่องที่จะหายใจมาออยู่ตรงนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวต้องตีซ้ำอีกน่าจะมีครับนี่ครับ เราที่ใช้ก็เป็น ฟิเทคคอปบ้าสายอาร์มันโด PE 1.5 ครับ ออก้าชิปครับเหยื่อยางดำน้ำเล่นตรงผิวน้ำได้ครับ ซื้อเลย ไม่ต้องรอ อยู่ครับ โดนแล้วครับ ตีเลาะผิวน้ำครับตัวนี้ กินสีแดงครับ ผมก็แทบสุดมองไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้นะฮะ สีแดงขาวครับตัวนี้ไม่ใหญ่ครับ แดงขาวทะลุครับ อันที่ใช้ก็เป็นน็อตโค้ดอาร์กอนครับแล้วก็ลอกฟิเทคครอปบ้า นี่ฮะสายมันโด PE 1.5 นะวันนี้ใช้ครับ กบยางดำน้ำครับแต่ว่าวันนี้เล่นผิวน้ำก็ดูหมายดำน้ำไม่ได้ครับก็ลากแปะผิวหญ้ามาครับซื้อเลย ไม่ต้องรอ ให้น้าบอยเดินเข้ามาซูมออกมา
ออก้าชิปครับ
มาใกล้
ตัวนี้เป็นหางตุ่ม
กินดำน้ำเหรอ
กินดำน้ำครับ
โอ้
สีเหลืองหลังส้มนะครับตัวนี้ เต็มปากเต็มคำครับผม คันที่ใช้ก็เป็นคัน Air Gear Overset นะครับนี่ครับลอกก็เป็นล็อกโคนะครับ ของ BPO นะครับ ประมาณนี้เนาะ
โอเค
ครับผม สุดยอดครับผม
แดกดำน้ำด้วยพอ
กินดำน้ำ
ตัด อยู่แล้วโว้ย อยู่แล้วครับ ออก้าชิปหมายนะ
มองไม่เห็นตอนกัด
ฮะ เอาอยู่ไหมป๋า อยู่ เอาหนึ่งแต้มโอ้โหกระเด็น เต็มปากครับ ผมใช้หางใบหลิวนะแต่ลากผิวน้ำเอา นะเพราะว่าหมายมันรกมากครับเป็นหมายนาล้างฮะ นี่ครับออก้าชิป สี limited ครับ นี่ฮะตัวก็ไม่ใหญ่ครับไซส์น้อยๆ เจาะโดนครับ คันที่ใช้วันนี้ก็เป็น Not Code Argon นะครับรอกก็เป็น Fitech Cobra สายมันโดPE 1.5 นะครับวันนี้เอามาลอง 1.5 ออก้าชิปกับยางดำน้ำ3 action ซื้อเลยไม่ต้องรอ